เข้าสถานี Banpong ตามเวลานะฮะรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า
ไฟอาคารสว่างนะครับแต่ยังไม่ได้ใช้งาน
ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Yala ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
นี่ขบวนสี่ศูนย์กำลังจะเข้านะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง
สี่ศูนย์ล่าช้ามาเยอะเพราะว่าประสบเหตุชนรถยนต์นะครับ
ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่
ประสบเหตุชนรถยนต์ที่ชุมพรนะครับ
โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง
ผู้โดยสาร รถไฟมาตามเวลานะครับแต่ผู้โดยสารช้า
และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ